สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 8 มิถุนายนปี 2567 ครับผมนะก็มี1เรื่อง หรืออีกหนึ่งนโยบายที่น่าสนใจครับวันนี้ก็เลยมาแบ่งปันรายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึง สำหรับในเรื่องของหวยเกษียณครับหรือว่าฉลากเกษียณ ใบละ50 บาทนะครับลุ้นจับเงินก้อนใหญ่ 1 ล้านบาทมีรายละเอียดอย่างไรนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับเรามาเช็คเงื่อนไขนิดนึงครับว่าหวยเกษียณหรือว่าฉลากเกษียณนะครับหลังคลังเปิดตัวฉลากสะสมทรัพย์นะครับเพื่อเงินออมยามเกษียณแบบขูดในระบบดิจิตอลนะครับให้สมาชิกกอช.ผู้ประกันตนมาตรา 40 และแรงงานนอกระบบ เปิดขายใบละ50 บาทลุ้นจับเงินรางวัลทุกวันศุกร์นะครับ หลังจากที่กระทรวงการคลังเตรียมพิจารณานโยบายฉลากสะสมทรัพย์เพื่อเงินออมยามเกษียณหรือหวยเกษียณ ฉลากเกษียณ ที่รวมเอาลักษณะการชอบเสี่ยงดวงของคนไทย มาเป็นแรงจูงใจในการเก็บออมนะครับ ที่สามารถถอนเงินที่ซื้อสลากทั้งหมด ออกมาได้ตอนอายุ 60 ปีสร้างความสนใจนะครับให้กับประชาชนนะครับเป็นอย่างมาก ส่วนเงื่อนไขและรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับหวยเกษียณหรือฉลากเกษียณเนี่ยนะครับเป็นนวัตกรรมเชิงนโยบายนะครับที่รวมเอาเอกลักษณ์การชอบเสี่ยงดวงของคนไทย มาเป็นแรงจูงใจครับในการเก็บออมที่สามารถนะครับถอนเงินที่ซื้อสลากทั้งหมดออกมาได้ ตอนเกษียณอายุ 60 ปีนะครับ หวยเกษียณใครซื้อได้บ้างมาดูกันนิดนึงนะครับ หวยเกษียณหรือฉลากเกษียณครับขายให้กับสมาชิกกอช.หรือผู้ประกันตนมาตรา 40 และแรงงานนอกระบบนะครับวงเล็บอาจมีกลุ่มเป้าหมายจะเพิ่มเติมภายหลังซึ่งอาจจะแบ่งเป็นเฟสไปนะอันนี้เดี๋ยวติดตามกันนะครับ เบื้องต้นก็เป็นกลุ่มสมาชิกกอช.นะฮะหรือว่ากลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 40 แล้วก็แรงงานนอกระบบนะครับ เงื่อนไขการซื้อหวยเกษียณแล้วก็ราคามาดูกันนิดนึงครับ กองทุนการออมแห่งชาติวงเล็บกอช.ออกฉลากขูดแบบดิจิตอลนะครับใบละ50 บาท ซื้อได้ไม่เกิน 3,000 บาทต่อเดือน ซื้อสลากได้ทุกวันเงินรางวัลสลากเกษียณเนี่ยนะครับถ้าเป็นรางวัลที่1ก็คือ1ล้านบาทนะจำนวน5รางวัล รางวัลที่2ครับ 1,000 บาทจำนวน 10,000 รางวัล นะครับถ้าดูก็ประมาณ 15,000 รางวัลนะนี่ฮะก็เป็นภาพที่นะครับได้เข้าใจมากขึ้นนะครับเงินค่าซื้อสลากทั้งหมดครับจะเป็นเงินออมของผู้ซื้อสลากวงเล็บเงินสะสม ซึ่งจะนำเงินส่งเข้าบัญชีเงินออมรายบุคคล กับกอช.นะครับ โดยกอช.ครับจะเป็นผู้บริหารจัดการเงินจำนวนดังกล่าว เมื่อผู้ซื้อสลากอายุครบ 60 ปี สามารถถอนเงินทั้งหมดนะที่ซื้อสลากมาทั้งชีวิตออกมาได้นะก็นะครับได้ลุ้นด้วยแล้วก็เป็นเงินออมไปในตัวนะครับก็เป็นภาพที่น่าสนใจนะครับ การออกรางวัลครับก็จะออกรางวัลทุกวันศุกร์เวลา 17.00 น.ผู้ถูกรางวัลเนี่ยจะได้รับเงินรางวัลทันทีโดยที่เงินค่าซื้อสลากถูกเก็บนะครับเป็นเงินออม นะฮะแม้จะถูกรางวัลหรือไม่ถูกก็ตามรางวัลของทุกวันศุกร์นะครับวงเล็บอาจปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมนะครับ สำหรับนโยบายนี้อยู่ระหว่างการขัดเกลารายละเอียดและต้องใช้เวลาในการแก้ไขปรับปรุงกฎหมาย 6 เดือนถึง 1 ปีซึ่งไม่เกิดขึ้นเร็วอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าต้องเร่งรัดให้เร็วที่สุดนะนี่เป็นข้อมูลที่นำมาอัปเดตกันนะครับสำหรับในเรื่องของอีกหนึ่งรายละเอียดละกันเนาะนะครับหวยเกษียณหรือสลากเกษียณนะครับผมภาพประมาณนี้นะครับเดี๋ยวในมีความคืบหน้าอื่นใดเพิ่มเติม เดี๋ยวเรานำมาพูดคุยแบ่งปันอัปเดตอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ